สาเหตุก็มาจากโควิดนะครับ เราออกไปทำงานตรงนั้นไม่ได้ เหมือนทีนี้ว่าเราก็ต้องหารายได้ จากที่เราทำองุ่นอย่างเดียวก็เลยมา ทดลองลงเมลอน
เมื่อวันที่ 19 มกราคม นายวิเชียร เหลืองอร่าม อดีตประธานกรรมการก่อตั้งแท็กซี่พัทยาบ่อทองจำกัด ผู้คร่ำหวอดวงการรถโดยสารแท็กซี่มากว่า 9 ปี ได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ตนเคยมีรถแท็กซี่จำนวน 4 คัน คันละ 950,000 บาท ขับเอง 1 คัน และปล่อยให้เช่าขับอีก 3 คัน มีรายได้ต่อวัน 4,000 บาท ตกแล้วเดือนละ 120,000 บาท ตนเป็นคนชอบทำสวนผลไม้ จึงได้ไปเรียนรู้วิธีการทำสวนที่วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อปลูกองุ่นเป็นรายได้เสริม แต่ในภายหลังในปี 2563 กลับเจอวิกฤตโควิด-19 ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่ออาชีพขับแท็กซี่เป็นอย่างมาก เมืองพัทยาไม่มีนักท่องเที่ยว รายได้สูญหายวับไปกับตา ประกอบกับอายุของตนเองที่มากขึ้น สายตาเริ่มฝ้าฟาง ทำให้ต้องขายรถแท็กซี่ออกไปจำนวน 3 คัน เพื่อความอยู่รอด และจากสวนผลไม้ที่เป็นอาชีพเสริม จึงกลายเป็นอาชีพหลักในทันที ทั้งนี้ทำเลที่ตั้งของสวนผลไม้ดังกล่าว ตั้งอยู่ที่ซอยจันเพนหรือซอยมาบบอน 5/2 หมู่ 3 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เข้าไป 100 เมตร ขวามือก็จะพบกับสวนองุ่น และโรงเรือนแบบปิด ขนาด 9x13x3 เมตร ที่ล้อมรอบด้วยตะข่ายกันแมลงแบบมิดชิดสีขาว ซึ่งเป็นโรงเรือนเพาะปลูกเมลอน สายพันธุ์ไข่ทองคำ เป็นสายพันธุ์ไทยของเทพมงคลฟาร์ม ไม่ใช้สารเคมีในการปลูก ซึ่งนายวิเชียรบอกว่าการเพาะปลูกเมลอน ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก เป็นที่น่าพอใจ และจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในส่วนของการตลาดและการขายเมลอนสายพันธุ์ไข่ทองคำนั้น จะขายผ่านทางเพจ Facebook สวนองุ่นเหมือนฝัน บายพี่ใหญ่ ขายทางโทรศัพท์ที่หมายเลขเบอร์ ID Line 092 563 9193 ขายทางไปรษณีย์และขายคนที่รู้จัก ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเมลอนแต่ละลูก จะมีชื่อคนที่สั่งจองลูกนั้นๆ เขียนไว้บนเมลอนจำนวนมาก นอกจากนี้นายวิเชียร เหลืองอร่าม อดีตประธานกรรมการก่อตั้งแท็กซี่พัฒนาบ่อทองจำกัด ได้ให้แนวคิดในการใช้ชีวิตว่า เราควรต้องตระหนักถึงตัวเองตลอดว่าเราอายุมากขึ้น งานที่ทำอยู่เป็นการพึ่งพานักท่องเที่ยวเป็นหลัก ควรหาอาชีพเสริมเพื่อความมั่นคง หากวันหนึ่งเราแก่แล้ว สายตาไม่ดีแล้ว เราอาจจะมาปลูกผัก ปลูกผลไม้ไว้ทานเองก็ได้
สมบุกสมบันอะไรตรงนั้นเราก็มาหาปลูกทำสวนไว้โควิดนี่หนักมากเลยครับ
ยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะ มีนาตั้งแต่มีนาปีที่แล้วของเราไม่มีรายได้เลยครับเพราะว่าเมืองพัทยาเนี่ยของเรา ขึ้นกับนักท่องเที่ยวโดยตรงนะครับขึ้นกับนักท่องเที่ยวพอ เมืองปิด ประเทศปิดนี่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาของเราก็จบแล้วครับ รถก็ขายไปก็ยังเหลือเก็บไว้คันเดียวไว้ใช้ขับไปไหนมาไหนแทนสาเหตุก็มาจากโควิดนะครับเราออกไปทำงานตรงนั้นไม่ได้เหมือนกับเรากักตัว ทีนี้ว่าเราก็ต้องหารายได้ จากที่เราทำองุ่นอย่างเดียวก็ปีหนึ่งช้ามากก็เลยเราก็เลยมา ทดลองลงเมล่อนครับในการ จะมาเยี่ยมชมสวนเนาะก็หรือว่าจะติดต่อซื้อ ผลไม้จากที่สวนก็คือเป็นเพจของสวนองุ่นครับสวนองุ่นบายพี่ใหญ่ สวนก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหลครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับ 0925639193 ครับเป็นเบอร์ที่มีไลน์ในตัวครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเบอร์นี้ถ้าเอาเบอร์ search เบอร์ก็ขึ้นไลน์เลย
ครับ